สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูบุษราอีกครั้งนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนคำสระอะที่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนสระอะกันก่อนนะคะ สระอะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราจะเขียนสระอะไว้ ด้านหลังพยัญชนะนะคะ สระอะนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อ คำที่ประสมสระอะนั้นมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามานะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักไม้หันอากาศไหมคะ ไม้หันอากาศหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ ไม้หันอากาศ ค่ะ สระอะมันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะเป็นรูปยังไงนะคะ เราไปดูกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ คำนี้อ่านว่ารออะระ คำว่าระยังไม่มีตัวสะกดนะคะ คุณครูจะ ใส่ กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำว่ารออะกอรัก เราจะเขียนคำว่ารักนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนรูปสระอะ เป็นไม้หันอากาศก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจึงนำรอเรือไม้หันอากาศและตัวสะกดกอไก่มาเขียนต่อกันนะคะ อ่านว่ารัก สะกดว่ารออะกอรักนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คำว่าวออะวะ วออะวะยังไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอะยังไม่เปลี่ยนรูปนะคะ คุณครูใส่ตัวสะกดดอเด็กเข้าไปนะคะ เป็นคำว่าวออะดอวัด เราจะเปลี่ยนรูปสระอะนะคะ เป็นไม้หันอากาศ เสร็จแล้วก็เขียน วอแหวนไม้หันอากาศ แล้วก็ดอเด็กติดกันนะคะ คำนี้อ่านว่าวัด สะกดว่าวออะดอวัด วัดเป็นคำมาตรากฎนะคะ ดอเด็กเป็นตัวสะกด ตัวอย่างต่อไปนะคะ คำว่าฟออะฟะ ฟออะฟะยังไม่มีตัวสะกดนะคะ คุณครูจะใส่ตัวสะกดนอหนูนะคะ เป็นคำว่าฟออะนอฟัน เราจะเขียนคำว่าฟัน เราจะต้องเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีตัวสะกดนอหนูเข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็เขียนฟอฟันไม้หันอากาศแล้วก็นอหนูติดกันนะคะ อ่านอ่านว่าฟัน สะกดว่าฟออะนอฟันนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาฝึกสะกดคำสระอะเปลี่ยนรูปกันนะคะ ดัง ดออะงอ ดัง ฟัง ฟออะงอ ฟัง ฉัน ชออะนอ ฉัน คัน คออะนอ คัน สำ สออะมอ สำ ชัย ชออะยอ ชัย พัก พออะกอ พัก หัก หออะกอ หัก จัด จออะดอ จัด กัด กออะดอ กัด ตับ ตออะบอ ตับ จับ จออะบอ จับ ฟออะกอซัก ผออาผาไม้โทผ้า ซักผ้า รออะระคออะงอคัง ระฆัง ซักผ้า ระฆัง ปอไอไป วออะดอวัด ไปวัด พออะดอพัด ลอโอมอลม พัดลม ไปวัด พัดลม รออะงอรัง นอโอกอนก รังนก สอเอียงอเสียง ดออะงอดัง เสียงดัง รังนก เสียงดัง ฟออะนอฟัน หออะกอหัก ฟันหัก ตออะดอตัด ชอเอือกอเชือก ตัดเชือก ฟันหัก ตัดเชือก ตออาตา ชออะงอชังไม้เอกช่าง ตาชั่ง นออำนำไม้โทน้ำ ปออะนอปันไม้เอกปั่น น้ำปั่น ตาชั่ง น้ำปั่น คออำคำ สออะงอสังไม้เอกสั่ง คำสั่ง หออะนอหันไม้เอกหั่น ผออะกอผัก หั่นผัก คำสั่ง หั่นผัก วออะยอไว รออุนอรุนไม้เอกรุ่น วัยรุ่น สอเอือเสือไม้โทเสื้อ กออะกอกักไม้ตรีกัก เสื้อกั๊ก วัยรุ่น เสื้อกั๊ก กออางอกาง กอเองอเกง ขออาขา สออะนอสันไม่โทสั้น กางเกงขาสั้น นออะงอนางไม้เอกนั่ง พออะบอพับ พอเอียบอเพียบ นั่งพับเพียบ กางเกงขาสั้น นั่งพับเพียบ นักเรียนคะ เรามาทำแบบฝึกทบทวนกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครู ตกปลาตัวที่มีคำประสมสระอะและมีตัวสะกดด้วยนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่ามีปลาตัวไหนบ้างนะคะ ที่มีคำประสมสระอะและมีตัวสะกด เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะว่าสระอะถ้ามีตัวสะกดมันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองดูนะคะ อย่างปลาตัวที่หนึ่งนะคะ ปลาสีแดง มีคำว่าหัวใจ ปลาตัวสีส้มนะคะ มีคำว่าชะนี ปลาตัวสีฟ้า คำว่าผักชี ปลาตัวสีเหลืองกับสีม่วงนะคะ มีคำว่าปูอัด ปลาตัวสีเขียวนะคะ คำว่าตั้งใจ ปลาตัวสีเหลือง คำว่าวันนี้นะคะ ปลาตัวไหนบ้างนะคะ ที่เป็นคำสระอะและมีตัวสะกดนะคะ เรามาเฉลยกันนะคะ ตัวที่หนึ่ง คำว่าผักชีนะคะ ตัวต่อไป วันนี้ ตั้งใจ มีตัวไหมคะ ปูอัด แล้วคำว่าชะนีและหัวใจล่ะคะคำว่าชะนีใช่ไหม อ่าคำว่าชะนีไม่ใช่นะคะ คำว่าชะชอชะ คำนี้นะคะไม่มีตัวสะกดนะคะ ดังนั้นสระอะเราจะไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ยังคงเดิมนะคะ ส่วนคำว่าหัวใจตัวนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ไม้หันอากาศที่อยู่บนหอหีบ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสระอัวนะคะ หออัวหัวจอไอใจนะคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ คุณครูมีงานให้เด็กๆทำเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคัดคำเหล่านี้นะคะ ลงในสมุดให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ฝึกอ่าน เมื่ออ่านคล่องแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูจะรอชมนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ